สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าพัฒนาการของศาลรัฐธรรมนูญเยอรมัน ท่านผู้ชมครับ องค์กรพิจารณาความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของประเทศเยอรมนีนั้น มีพัฒนาการและความเป็นมาที่ยาวนานมาก กล่าวคือย้อนไปถึงช่วงก่อนยุคกลาง และในระหว่างยุคกลางโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงปี 1815 ที่มีการรวมตัวกันเป็นสหพันธรัฐเยอรมนี หรือที่เรียกว่าดอยเชอร์บัน แต่เพิ่งมามีรัฐธรรมนูญเป็นกิจลักษณะก็คือรัฐธรรมนูญฉบับปี 1849 ซึ่งเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกที่ให้สิทธิแก่ประชาชนชาวเยอรมัน ที่จะนำคดีมาฟ้องยังศาลอาณาจักรได้ กรณีที่บุคคลนั้นถูกละเมิดสิทธิตามที่รัฐธรรมนูญให้ความคุ้มครองไว้ ต่อมามีรัฐธรรมนูญปี 1871 ซึ่งบัญญัติให้สภาสูงหรือบุนเดสรัฐ มีอำนาจในการวินิจฉัยข้อพิพาทระหว่างมลรัฐต่างๆและองค์กรภายในของมลรัฐนั้นๆ รัฐธรรมนูญไวมาปีค.ศ. 1919 ได้บัญญัติให้มีการจัดตั้งศาลรัฐธรรมนูญขึ้นเป็นครั้งแรก เพื่อให้เป็นองค์กรศาลที่มีอำนาจในการพิจารณาข้อพิพาททางรัฐธรรมนูญ โดยกำหนดให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจสำคัญ 3 ประการคือ 1. พิจารณาข้อพิพาททางรัฐธรรมนูญอันเป็นปัญหาภายในของมลรัฐ 2. พิจารณาวินิจฉัยกรณีที่มีการฟ้องให้ตรวจสอบฝ่ายบริหาร เช่นฟ้องประธานาธิบดี นายกรัฐมนตรี หรือรัฐมนตรีของสหพันธ์ และ 3. พิจารณาปัญหาความสัมพันธ์ระหว่างมลรัฐกับสหพันธรัฐ การตรวจสอบความควบคุมความชอบด้วยรัฐธรรมนูญของกฎหมายของมลรัฐ ว่าชอบด้วยกฎหมายของสหพันธรัฐหรือไม่ รัฐธรรมนูญว่าไวมามาตรา 13 วรรค 2 ได้กำหนดให้เป็นอำนาจของศาลอาณาจักร ส่วนปัญหาความขัดแย้งระหว่างองค์กรตามรัฐธรรมนูญนั้น รัฐธรรมนูญไวมาไม่ได้กำหนดให้ศาลรัฐธรรมนูญมีอำนาจในการพิจารณา ท่านผู้ชมครับ ในช่วงที่เยอรมนีอยู่ภายใต้การปกครองของฮิตเลอร์นั้น เป็นช่วงที่เยอรมนีไม่มีศาลรัฐธรรมนูญ แต่หลังจากที่เยอรมนีแพ้สงครามโลกครั้งที่ 2 ในปีค.ศ. 1945 จึงได้มีการเริ่มต้นก่อตั้งองค์กรศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้งในระดับมลรัฐก่อน ในลำดับแรกเกิดขึ้นในมลรัฐบาวาเรีย โดยมาตรา 40 ของรัฐธรรมนูญของมลรัฐบาวาเรีย ค.ศ.
1946 ได้กำหนดให้มีการจัดตั้งศาลรัฐธรรมนูญระดับมลรัฐขึ้น และหลังจากนั้นจึงได้มีการจัดตั้งศาลรัฐธรรมนูญขึ้นในมลรัฐเฮสเซนและมลรัฐบาเดนตามลำดับ ส่วนการเกิดขึ้นของศาลรัฐธรรมนูญในระดับสหพันธ์นั้น ได้เกิดขึ้นจากรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่เรียกว่า Basic Law หรือกฎหมายพื้นฐาน ซึ่งประกาศใช้มาตั้งแต่วันที่ 23 พฤษภาคม ปี 1949 นั่นเอง อำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีได้บัญญัติไว้ในกฎหมายพื้นฐาน และยังได้บัญญัติซ้ำไว้อีกในกฎหมายว่าด้วยศาลรัฐธรรมนูญสหพันธ์ เพื่อเป็นการบัญญัติรวมอำนาจหน้าที่ของศาลรัฐธรรมนูญที่กระจัดกระจายอยู่ตามบทบัญญัติต่างๆ มารวมไว้ในที่เดียวกัน เพื่อให้สะดวกแก่การใช้บังคับ อย่างไรก็ดีศาลรัฐธรรมนูญสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ไม่ใช่ศาลที่มีเขตอำนาจทั่วไป เนื่องจากกฎหมายได้กำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบของศาลรัฐธรรมนูญไว้เป็นการเฉพาะ ดังนั้นศาลรัฐธรรมนูญของเยอรมนีจึงแตกต่างไปจากศาลปกครองและศาลยุติธรรม ที่มีเขตอำนาจทั่วไปในการพิจารณาพิพากษาคดี ในคดีมหาชนที่ไม่มีลักษณะเป็นความขัดแย้งทางรัฐธรรมนูญ หรือข้อพิพาททั้งหลายทั้งปวงตามกฎหมายเอกชนและกฎหมายอาญาตามลำดับ อำนาจของศาลรัฐธรรมนูญในการพิจารณาวินิจฉัย จึงเป็นอำนาจที่กฎหมายกำหนดเอาไว้เป็นเรื่องๆไป ทั้งนี้โดยพิจารณาจากเนื้อหาของข้อพิพาท หรือกระบวนการใช้สิทธิเรียกร้องเป็นสำคัญ ท่านผู้ชมครับศาลรัฐธรรมนูญแห่งสหพันธ์ มีอำนาจหน้าที่ในการวินิจฉัยเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญและความขัดแย้งเกี่ยวกับสถานภาพระหว่างองค์กรตามรัฐธรรมนูญของระบบกฎหมายภายในประเทศและความขัดแย้งตามรัฐธรรมนูญระหว่างสหพันธ์กับมลรัฐและนอกจากนั้นศาลรัฐธรรมนูญภายในมลรัฐในกรณีที่ไม่มีกฎหมายกำหนดให้ไปพึ่งศาลใดๆอีกด้วย ท่านผู้ชมที่เคารพรายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าพัฒนาการของศาลรัฐธรรมนูญของประเทศเยอรมันก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ